Dry off first. Get your towel. There it is. Purple. Go shower before you.
Hey,
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีผู้มาใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดระนองครับ ให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับนี่ครับ ผมอยู่ที่ บ่อน้ำแร่นะครับ บ่อน้ำแร่ออนเซ็นที่ รักษาวารินใช่ไหมครับ รักษาวารินครับซึ่งก็ไม่ไกลจากตัวระนองมากครับทุกคนนี้ครับก็ วันนี้มีโอกาสดีครับ หลังจากเราเที่ยวตะลอนตะลอนมาทั้งวันแล้วครับ เราก็มา แช่ออนเซ็นครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็บ่อออนเซ็นก็จะมีหลายบ่อนะครับ มีระดับความ หมายถึงว่าความร้อนนะครับ มันจะมีตั้งแต่ ร้อนประมาณ 45 องศาครับ ตรงนั้นครับทุกคนโน้นครับ แล้วก็บ่อตรงนี้ก็จะเป็นที่นิยมมาก เพราะว่า ตรงนี้มันจะไม่ร้อนมากครับทุกคนเนี้ย เห็นไหมครับ
แม่เลี้ยงเดี๋ยว
สวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 5 โมงครึ่งแล้วครับทุกคนนะครับ คือ ในการที่เราแช่ตรงนี้ทุกคนมันดีต่อระบบ เลือดของเราครับ ระบบร่างกายความดันต่างๆครับ แต่ว่า คือเราอย่าแช่นานครับ เราแช่ประมาณสัก 10-15 นาที แล้วก็ ไปล้างตัวครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนใน YouTube นะครับมิสเตอร์กีตาร์อลังเฟอร์ครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ ก็สามารถติดตามน้องเขาได้นะครับ ที่ฝากช่องด้วยครับ
กีตาร์อารังเฟอร์ซี
โอเคใช่ น้องค่อนข้างจะแบบล้นๆเกินๆหน่อยนะครับ ดูbitchy bitchy หน่อยนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่า
โอเค อันนี้ความร้อน
You อย่าเพิ่ง you ต้องแบบลงค่อยๆลงอย่าเอาลงมากเพราะว่ามันอากาศมันต้องปรับตัวเข้าใจปะปรับอุณหภูมิ <laughs> ไม่ใช่ลงเลยอ่ะ
I'm dying.
นี่ครับทุกคน ภาพชัดไหมครับทุกคนภาพชัดไหมครับผมไม่ค่อย stream เท่าไหร่นะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้คือมีโอกาสดีก็โอเคครับ
มีคนเข้ามาอยู่ไหม
แช่ไปด้วย ยังไม่มี นี่ครับน้ำใสนะครับทุกคนแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นทางเป็นลำธารนี่ครับผมถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า น้ำที่เขาปล่อยลงมานี้น้ำจากเขื่อนนะครับทุกคนก็สะอาดได้ครับนี่ครับ คือตรงโซนนี้ของอันนี้คือรักษาวารินใช่ไหมชื่ออะไรนะ
รักษาวารินครับ
รักษาวารินครับ
แล้วก็มีพรลัง
อ๋อพอลังตรงนี้ก็จะมี2โซนนะครับได้ข่าวว่าตรงนี้มีอบสมุนไพรด้วยใช่เหรอ
เอ่อไม่แน่ใจครับ
เหรอ คือโซนนี้คือต้องเสียค่าเข้ามานะทุกคนนี่ครับก็จะมี
ได้ไหมได้ไหม
คนคอยเก็บตังค์50 บาทต่อคนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโซนนอกตรงนู้นทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ <coughs> ตรงนั้นก็จะเป็นฟรีนะครับเป็น free zone ครับก็ไม่เสียตังค์ครับ ก็ที่นี่เปิดจนถึงประมาณ3 ทุ่มครับทุกวัน
แนะนำว่าที่นี่ดีกว่า
ก็ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ50 บาทก็ที่นี่ดีกว่านะเพราะทุกคนว่า มันค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็มีความส่วนตัวมีห้องน้ำในตัวเลยครับมีห้องอาบน้ำอาบน้ำเย็นครับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับแต่ว่า
อ่ะ
ถ้าใครหิวนะครับก็จะมีพวก ไข่ต้มครับไข่ต้มแล้วก็เป็นพวกมาม่าครับของร้อนนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับข้างนอกตรงนี้จะให้ดูนะครับ คือมันร้อนมากครับอุณหภูมิจะให้ดู <coughs>
ไอแช่บ่อยครับ
นี่ครับตรงหน้า ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้ครับเนี่ยครับที่เป็นไอออกมานี่ครับตรงนี้ครับให้ดูนะครับ นี่ครับ คือนั่นมันน่าจะร้อนมากไม่น่าจะลงได้นะทุกคนตรงนี้เพราะว่ามันมีไอร้อนเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีแต่ขนาดบ่อไม่เท่ากันครับอันนี้เป็นน้ำปกตินะครับ สมมุติว่าถ้าใครอยากแบบปรับอุณหภูมิตัวเองก็มาลงที่อ่างนี้ได้อุ่นนิดหนึ่งครับแต่ไม่อุ่นมากนะประมาณ37องศาได้ครับ เห็นไหมครับทุกคนมันจะมีอุณหภูมิบอกนะครับเห็นไหมครับ40ถึง42องศาครับเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะอุณหภูมิปกติครับ
เป็นเหนื่อย เป็นบิดไม่มี
แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะเห็นคนนะครับออกมาออกกำลังกายครับ ตรงน้ำพุร้อนตรงนี้มันอยู่บนเขาเนินเขานะครับทุกคนก็จะมีทางให้ลิ่งให้วิ่งให้ออกกำลังกายนี่ครับตรงเนินเขาข้างล่างนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ
อยากไปด้วย
ก็ระยะทางก็ประมาณ1กิโลครับนี่ครับ วิ่งเสร็จนะครับเหนื่อยๆก็มาแช่ น้ำอุ่นหรือว่า อบผิวตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งมันอุณหภูมิมันจะสูงมาก เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกนะครับทุกคน ให้ดูข้างนอก ว่ามันเป็นยังไงครับ ออกไปเข้ามาได้ไหมครับ ได้อยู่นะใช่ไหมครับโอเคนี่ครับตรงนี้คือชำระค่าบริการ50บาทนะครับปิดกี่โมงครับ3 ทุ่มใช่ไหมครับโอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกครับทุกคน นี่ครับ <chuckles> ตอนนี้ถอดเสื้อแล้วครับทุกคน <chuckles> นี่ครับให้ดูโซนตรงนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแช่ดูว่ามัน จะโอเคเหมือนข้างในไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับคนที่มาเที่ยวหรือว่าคนในพื้นที่ระนองช่วงเย็นๆนี้ครับก็สามารถขับรถมาแล้วก็มารีแลกซ์ได้ครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นน้ำพุร้อนแล้วก็เป็นน้ำแร่ด้วยครับทุกคนนี่ครับก็ ขับ พวกสารพิษออกจากร่างกายครับแล้วก็ พวกความดันระบบเลือดนี่ครับ
เราก็คิดว่าอะไรไปสั่งมา
ให้ดูครับ อ๋อนี่ก็ร้อนโอ้โฮ
เครื่องในใส่ยาจีน
ตรงนี้ร้อนครับทุกคน ตรงนี้ร้อนน่าจะประมาณ45องศาได้
เป็นมะเขือเทศ
แต่ตรงนู้นครับเห็นไหมครับน่าจะร้อนน้อยกว่าครับเห็นคนเยอะมากเลยนี่ครับนี่ครับ
เราไปอยู่ตรงนั้นไปสุไหงโกลกเนอะ ไปสุดใต้เลยอ่ะนราธิวาส
ตรงนี้น่าจะ เดี๋ยวนะครับน่าจะอุ่นไข่ให้สุกได้ครับหมายถึงว่าต้มไข่ให้สุกได้เลยนี่ครับนี่ทุกคนให้ดูอันนี้คือน้ำร้อนที่ออกมานะครับน่าจะออกมาจากใต้ดินนี่ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย อืม อืม นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็น คล้ายๆกับเป็นปะการังเลยครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับเป็นคราบหินปูนนะครับทุกคนนี่ครับเป็นคราบหินปูนเนี่ยครับตรงนี้ก็คือเนี่ยครับเป็นบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำร้อนที่มันผุดจากใต้ดินเป็นน้ำแร่นะครับของที่ระนองนี่ครับอันนี้คือน่าจะเป็นบ่อใหญ่ครับเป็นบ่อหลักนี่ครับ โอ้โฮนี่ครับ คือถ้าเอาไข่ลงไปนี่คือสุกแน่ๆเลยครับเนี่ยทุกคนนี่ครับ แล้วก็เขาจะมีท่อ PVC เห็นไหมครับนี่ครับ ท่อ PVC ตรงนี้ครับทุกคนก็ต่อไหลไปข้างล่างนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับก็เป็น step ครับนี่คือจากร้อนมาก แล้วก็เป็นร้อนปกติครับทุกคนนี่ครับ ไม่กล้าอยู่ใกล้ครับทุกคน <chuckles> กลัวลมนี่ก็อีกตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่น้ำจะไหลลงสู่ตรงท่อตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่บ่อต่างๆนี่ครับทุกคนนี่ครับ หรือว่าตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นคลองนะครับเป็นลำธารนะครับก็ช่วงนี้ก็น้ำก็เขาก็ปล่อยมาจากเขื่อนนะครับนี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเขื่อนอะไรนะครับแต่ว่านี่ครับน้ำไหลจากเขื่อนนี่ครับมาที่นี่ครับทุกคนนี่ครับ สวัสดีผู้มาใหม่ด้วยนะครับ2คนครับ ก็วันนี้อยู่ที่ระนองครับอยู่ที่จังหวัดระนองแล้วก็อยู่ที่รักษาวารินนะครับซึ่งเป็น น้ำพุร้อนหรือว่า Hot Spring นะครับทุกคนนี่ครับ ที่นี่ที่นี่ดี Hot Spring นี่ครับเปิดทุกวันนะครับนี่ครับก็ตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง3ทุ่มครับค่าผ่านประตูคนละ50บาทครับนี่ครับ ก็ช่วงนี้นะครับใครอยากมาเที่ยวระนองก็ เป็นเวลาที่ดีนะครับทุกคนก็ฝนไม่ตกครับแล้วก็อากาศก็กลางวันก็ร้อนครับแต่ว่าถ้า เรื่องเกี่ยวกับพวก เที่ยวทะเลดูปะการังดำน้ำแล้วที่ระนองนี้ถือว่าโอเคมากครับสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวลองอยู่ญี่ปุ่นดู
นี่ครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าเราแช่นานนะครับเราก็ต้องมาล้างตัวนี่ครับทุกคนเขาก็จะมีห้องน้ำให้นะครับแล้วก็นี่ครับ เป็น ฝักบัวครับนี่ครับทุกคน นี่นะครับนี่ครับ คือกฎที่นี่นะครับก็คือต้องล้างตัวทำความสะอาดนะครับหรือว่า ถ้าเราจะลงอ่างเราก็ต้องล้างตัวก่อนครับเพราะว่าปรับอุณหภูมิร่างกายครับให้อยู่กับสภาพของน้ำให้มันแบบว่าไม่ทำให้เราแบบว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามันมีความดันสูงขึ้นได้ครับ อันนี้อุณหภูมิประมาณ40ถึง40กว่าองศาครับก็สบายๆครับคือถ้าได้ลงรอบหนึ่งแล้วครับการลงต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นแต่มันก็ยัง ค่อยๆปรับตัวนะครับทุกคน กีตาร์โอเคไหมครับ
I have been to onsen many times.
อืมนะครับ
อันนี้ยังเบานะครับ ปกติร้อนกว่านี้อีก80 องศา
โน่นน่ะไปลงดิไปลงบ่อนั้นดิไป45องศา
It's normal.
<chuckles>
อย่า
คิด
เอาหัวลงไปในนี่นะ อย่าเอาหน้าไปโดนน้ำแร่ด้วย
เพราะว่า น่าจะไม่
เพราะว่ามันสกปรก
อืม นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในน้ำแล้วครับนี่โอ้
ถ้าเป็น hot spring ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นอยู่ที่เบปุโออิตะครับทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
แล้วที่นี่แหละครับที่ระนองล่ะครับ
ที่ระนองก็เป็นรักษาวารินครับ
ดีหรือไม่ดีอะครับ
ดีครับ
ดียังไงครับ
น้ำเป็นน้ำอันนี้มันเป็นน้ำแร่เป็นน้ำแร่เป็น hot spring แต่ว่ามันจะมีน้ำพุร้อนกับน้ำพุร้อนที่มีน้ำแร่ธาตุอันนี้มันจะมีแร่ครับ
เหรอ อ๋อ
ทำให้ผิวเราดีแล้วคือมันคือน้ำที่
โอ๊ย <chuckles>
มันไม่มีกำมะถันถ้ามันมีกำมะถันมันจะเหม็น
มันจะมีกลิ่นใช่มันจะมีกลิ่นกำมะ
ใช่ถ้า
ซึ่งที่แถวๆเชียงใหม่มันจะมีกลิ่นกำมะถันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับใช่ครับใช่
ร้านที่นี่ไม่อนุญาตให้ต้มไข่ด้วยครับ
อืม อ่า อันนั้นน่าจะเป็นบ่อหลักนะใช่ไหมข้างนอก
อันนั้นเป็นบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกสาวอยู่ด้านนู้น
อ๋อมีลูกเขยมีหลานเขยไหมครับ
ไม่มีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาว
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็ลูกที่เป็นกระเทยอะไรเงี้ยสาวสอง
<chuckles> <laughs> อันนี้ <chuckles> อันนี้ตลกขำๆไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอย่าไปเชื่อมากนะครับ <chuckles>
แต่มีสามบ่อครับมี
แต่จริงคืออ๋อมันมีสามบ่อใช่ไหม
พ่อแม่แล้วก็ลูกสาวครับ
อืมครับ
ไม่อนุญาตให้ลงทั้งสามบ่อเลยแต่สามารถเอากลับไปที่บ้านได้ เอาน้ำแร่จากนั้นนะกลับบ้านได้ครับ
อ๋อเหรอเอาไปทำ
เอาสายยางกับถังมาใส่ได้
เอาไปอาบเอาไปดื่ม
เอาไปอาบเอาไปไม่ดื่มครับ
ดื่มได้ไหม
เขาไม่ดื่มกันนะครับเพราะว่ามันมีหินปูนมันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่า
ที่นี่เขาไม่ดื่มเหรอ อ๋อ เป็นนิ่วเกาะตามอ๋อโอเคใช่
เป็นนิ่วใช่ครับไม่แนะ นำให้ดื่มเพราะว่ามันมีหินปูน
อืมครับ
น้ำแร่ มันจะช่วยฆ่าเชื้อสำหรับคนที่เป็นกลากเกลื้อนเชื้อราในหนังศีรษะ
อ๋อโอเคครับ
หรือคนที่ผิวหยาบกร้าน
อันนี้คือผู้รู้มาตอบเลยนะครับนี่ครับคุณหมอกีตาร์นะครับ <chuckles>
เพราะว่า
อาจริงๆก็คืออ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วก็คือมันก็ช่วยหลายอย่างช่วยเรื่องความดันเรื่องระบบไหลเวียน
ใช่เราไปเรียนด้วย
แล้วก็ ทำให้เราปรับ
เป็นคุณหมอครับหมอผี
ความดันร่างกาย ครับ ยินดีต้อนรับสู่ ผู้ใหม่อีก1,000คนนะครับ ก็ถ้าไลฟ์ stream live ก็อาจจะไม่มีสาระนะทุกคนก็อาจจะแบบชิลๆเรื่อยๆนะครับให้ดูบรรยากาศรีวิวด้านหลังของ กีตาร์ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับเป็น Monkey Bridge นะครับนี่ครับเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนี่ครับนี่ครับ
แนะนำว่าให้มาตอนตี 5กับช่วงเย็นเพราะช่วงกลางวันจะร้อนมาก
ฮา ตี5มาทำไมครับ
มาที่นี่เปิดแล้วครับตี 5
<chuckles> Too early นะครับยังเช้ามาก
เพราะอากาศมัน ตอนเช้าอากาศมันจะ fresh มากเลยครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ภูเขาออกซิเจนจะดีมาก
อ๋อ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกด้วยนี่น่าจะดีเนาะ ฝนตกแล้วก็แช่ไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าต้องระวังเรื่องฟ้าผ่าครับเพราะว่า
แต่ใช่คือ
ถ้าฝนตกเขาจะไม่ให้ลง
ถ้ากลางวันแดดเปรี้ยงๆอะไม่แนะนำครับทุกคนคืออากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วครับแล้วก็มาเจอสภาพ น้ำร้อนตรงนี้ผมว่ามันไม่สนุกอะครับผมว่ามันไม่โอเค
ถ้าใครอยู่กรุงเทพไม่สะดวกมาก็แนะนำให้ไปที่สุขุมวิทซอย22ชื่อยูโนโมริออนเซ็นครับ
แต่ไม่ใช่น้ำแร่
เป็นน้ำแร่เหมือนกันครับ
อ้าวเหรอโอ้โฮครับกรุงเทพก็มีนะครับ
แต่ว่าเป็นน้ำแร่ที่ต้องเสียตังค์ประมาณ400ครับถึง 500
ครับที่นี่50 บาทครับทุกคน
ที่นี่ 50 บาทแต่เราต้องขับรถมานะครับ
ครับ ครับก็ถ้าใครมีโอกาสมาใต้ครับมาลงใต้ก็แวะมาที่ชุมพรก็ได้เอ๊ยที่ไม่และแวะมาที่ระนองก็ได้ครับแยกจากชุมพรมาก็ไม่ไกลครับทุกคนก็ถ้าขับรถส่วนตัวจากชุมพรมาที่ระนองก็2ชั่วโมงกว่าๆครับ2ชั่วโมงนิดๆครับไม่ไกลมาก
ระนองติดกับสุราษฎร์กับพังงาครับ
ก็หลังจากระนองก็สามารถขับรถเที่ยวไปที่พังงา
แล้วก็สุราษฎร์
ไปสุราษฎร์หรือว่าจะไปที่ภูเก็ตก็ได้ครับเนี่ย
ภูเก็ต
อืม แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็คนก็จะไม่เยอะอย่างนี้ครับนี่ครับแต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวก็น่าจะแน่นนะครับทุกคนน่าจะแน่น วันนี้ผมได้กีตาร์อลังเฟอร์นะครับเป็นนายแบบนะครับนี่ครับก็ <chuckles>
แนะนำว่าให้เข้ามาที่ private zone ดีกว่าครับ
อืม
ตรงนู้น
เออไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดเรตเปล่านะเพราะว่า <chuckles> โชว์ body มากเลยครับตอนนี้ <chuckles> ว่าไม่เห็นอะไรหรอกไม่เห็นเลยเราไม่ได้
เออใครต้องปิดก่อน
naked ไม่ได้แบบโป๊โป๊มากนี่ครับ
ห้ามให้เอาศีรษะลงไปในน้ำนะครับ
อืม คือร่างกายส่วนขาส่วนล่างมันก็จะได้ไหลเวียนครับไหลเวียนโลหิตนะครับทุกคนแต่ว่า
ใครที่เป็นโรคเหน็บชา
ก็ไม่ควรจะเอาหมายถึงว่าดำน้ำครับดำน้ำลงไปเพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนแล้วหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่าความปลอดภัยหรือว่าความสะอาดมันมีมากแค่ไหนครับ
ห้ามดำครับ อีกเทคนิคของการแช่น้ำแร่นะครับให้เอาผ้าเย็นนะครับ ที่ผ้าชุบน้ำเย็นครับแล้วก็วางไว้บนศีรษะอันนี้ตามที่คนญี่ปุ่นทำกันเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อครับเพื่ออะไรครับ
มันจะช่วย ลดความร้อนนะครับอุณหภูมิคือมันจะ
อืม
balance กันนะครับ
อือฮึครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับด้านหลังของกีตาร์ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนี่ครับคนเดินเที่ยวชมแล้วก็อีกฟากหนึ่งเห็นไหมครับคนที่เดินขึ้นลงก็คือเป็นการออกกำลังกายตอนเย็นๆนี่ครับที่นี่คล้ายๆกับเป็นสวนสาธารณะครับเป็นทางมีทางสำหรับให้คนเดินวิ่งขึ้นลงนี่ครับออกกำลังกายช่วงเย็นเนี่ยครับ
How many people watching?
<chuckles> ไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ๋อเดี๋ยวมา
มี ไม่ค่อยไลฟ์เท่าไรครับจริงๆก็คือ
ใช่มันต้องให้อยู่แบบ
จริงๆผมไม่ได้มีเวลาที่จะ stream เท่าไรครับส่วนมากก็จะเป็นทำคลิปลงช่องปกติธรรมดาครับซึ่งก็ต้องใช้เวลา หลายๆวันเหมือนกันครับเพราะว่าต้องตัดต่อแล้วก็ ทำ sound ทำอะไรด้วยครับแต่ว่าก็โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ตอนนี้ก็ยอด follow ก็ประมาณเกือบๆจะ10,000แล้วครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ ยอดวิวก็ถือว่าดีขึ้นครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนครับเป็นช่วง holiday ครับไม่ได้ทำงานครับ ก็วิวต่างๆช่วงนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวมากกว่าครับนี่ครับอย่าง วันนี้ช่วงนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดระนองผมก็จะมีคลิปนะครับไปเที่ยวที่ เกาะ Horseshoe แล้วก็ที่หัวใจมรกตนะครับหรือว่าเป็นคอกคอมนะครับก็ทุกคนก็สามารถไปติดตามดูได้นะครับตอนนี้ก็ลงคลิปไปแล้วครับทุกคนมี2 EP นะครับ ทะเลพม่าสวยครับทุกคนทะเลสวยมากสวยมากเกาะคอกคอมหรือว่าหัวใจมรกตครับแล้วก็ ที่ Horseshoe ครับนี่ครับช่วงนี้ ทะเลที่พม่าก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ ใสมากครับไม่มีมรสุมเข้าครับ นี่นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับคนก็เริ่มกลับกันแล้ว แต่ถ้าใครจะอยู่จนถึง3 ทุ่มก็ได้นะครับเขาก็ให้อยู่จนได้จนถึง ที่นี่ปิดแล้วครับ อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับอันนี้คือบ่อน้ำแร่รักษาวารินครับ มาอาบน้ำแร่ครับนี่ครับเป็นของ ขึ้นชื่อของจังหวัดระนองครับนี่ครับจะให้ดูครับ
Natural disaster.
ใครสนใจก็มาได้นะครับก็น้ำแร่รักษาวารินก็อยู่ในตัวเมืองครับไม่ไกลมากครับก็ เข้ามาใน จากถนนใหญ่ก็ประมาณแค่กิโลเมตรกว่าๆครับเนี่ย
แค่ข้างล่าง บางคนไม่รู้ไง dive ลงไปเลยอ่ะ
No ไม่ได้ไม่เอา <sighs> นี่ครับเห็นไหมทุกคนถ้าเราแช่นานนะครับเหงื่อมันก็จะออกตามร่างกายตามตัวเราครับในส่วนที่เราไม่โดนน้ำนะครับก็ คล้ายๆกับว่ามันขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายเราออกไปครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานนะครับ สะพานไม้นี่ครับพอเราแช่ได้สัก10-15นาทีเราก็ต้องขึ้นนะครับเพื่อให้ร่างกายไม่อยู่กับน้ำมากเกินไปครับมันทำให้มันร้อนมากครับเนี่ยแล้วก็ไป ลงน้ำปกติครับชำระร่างกายครับแล้วก็พักเบรกครับพักเบรกก็เป็นกฎของเป็นธรรมเนียมปกติของพวกอบซาวน่าอบ steam เหมือนกันแหละครับก็คือเรา ไม่ควรจะแช่นานเกินครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เราก็ต้องมาล้างตัวทำความสะอาดครับปรับอุณหภูมิร่างกายให้มัน เย็นลงครับทุกคน เห็นฟากนี้ไหมครับทุกคนนี่ครับ ไม่ใช่นั่งประชุมกันนะครับทุกคน <chuckles> เขาไม่นั่งประชุมกันนะครับเขานั่งเอาเช้านี่ครับเอาเท้านี่ครับแช่ออนเซ็นครับนี่ครับนี่ครับ ก็บ่อข้างนอกสำหรับคนทั่วไปก็ จะมีด้วยกันประมาณน่าจะ2บ่อครับ3บ่อครับทุกคนนะครับก็อุณหภูมิก็ลด ตามขนาดกันไปครับบ่อ นอกสุดน่าจะเป็นบ่อที่ไม่ร้อนมากแล้วก็ร้อนปานกลางนะครับตรงนี้ก็เยอะ ตรงบ่อนี้น่าจะเป็นบ่อที่ร้อนที่สุดครับประมาณ50องศาได้ครับนี่ครับทุกคน นี่ครับ ตรงโซนนี้น่าจะเป็นอบสมุนไพรนะครับทุกคนนี่ครับน่าจะเป็นอบพวกสมุนไพรครับนี่ครับนี่ครับมันจะเป็นธารน้ำไหลลงไปข้างล่างนี่ครับไหลไปสู่ตัวจังหวัดระนองนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ จริงๆระนองเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวนะครับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็น คือช่วงหน้าฝนนะครับมันจะมีทั้ง หน้าฝนก็คือเป็น น้ำตกครับน้ำตกสวยงามมีถ้ำด้วยครับทุกคนที่นี่มีถ้ำด้วยแล้วก็ ยิ่งช่วงหน้าผลไม้นี่ครับที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องเงาะมังคุดทุเรียนแล้วก็ลองกองครับ กาแฟที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับทุกคนอย่างที่อำเภอกระบุรีนี้ก็จะมีกาแฟของก้องวาเล่ครับทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบว่า <tsk> คือเรามาแล้วต้องแวะชิมครับหรือว่าเป็น ซาลาเปาทับหลีครับกับซาลาเปาทับหลีหรือว่าถ้าเกิดลงไปข้างล่างหน่อยกะเปอร์ครับทุกคนก็แนะนำเลยครับไปแวะนั่งทานกาแฟถ่ายรูปชิลๆที่บ้านไร่ไออรุณครับก็กะเปอร์ก็เป็นทางที่จะไปจังหวัดพังงาครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ บ้านของทุกคนเป็นไงบ้างครับแถวจังหวัดที่อยู่ครับร้อนไหมครับ <chuckles> ยังไงช่วงนี้อากาศร้อนมากก็ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับดื่มน้ำเยอะครับเพราะว่าเห็นตามที่ผมตามข่าวมาคืออุณหภูมินี่ก็น่าจะบางพื้นที่ทะลุ50องศาแล้วครับทุกคนครับจังหวัดที่เฝ้าระวังก็เป็นพื้นที่สีส้มครับอย่างเช่นพวกเขตแถวบางนาครับอย่างถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นแถวเพชรบูรณ์นี่ครับจังหวัดที่มีภูเขาเยอะครับส่วนมากก็จะอากาศก็ค่อนข้างจะที่จะร้อนกว่าที่อื่นครับนี่ครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดช่วงสงกรานต์นะครับอากาศน่าจะเย็นลงเพราะว่าสงกรานต์เราก็มีการเล่นน้ำครับแล้วก็หลังจากสงกรานต์ก็ส่วนมากก็พายุ ฤดูร้อนก็เริ่มเข้ามาที่บ้านเราแล้วครับก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็อย่าพยายามใช้ กิจกรรมที่ต้องเสี่ยงกับการโดนแดดมากๆในช่วงกลางวันครับก็รักษาตัวเองครับน่าจะดีขึ้นนะครับทุกคน ภาพชัดดีไหมครับภาพที่ผมไลฟ์วันนี้ชัดดีไหมครับ stream ดีไหมครับจริงๆก็คือผมไม่ค่อยได้ stream เท่าไรครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ งานค่อนข้างจะยุ่งมากครับทำงานหนักครับทุกคนทำงานหนักแล้วก็มีช่วงว่างช่วงนี้ครับเป็นช่วงพักผ่อนก็หลังจากที่แบบ เป็นฤดู High Season มาครับผมก็ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับรีวิวสนามบินครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาต่างๆครับแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Holiday ครับเป็นช่วง Summer ครับแล้วก็ใช้เวลาพักผ่อนนะครับมาที่ จังหวัดระนองครับ ถ้าใครสนใจคลิปเกี่ยวกับการดำน้ำนะครับก็สามารถติดตามดูได้ในช่องนะครับผมกำลังลงคลิป EP 2 คืนนี้ครับเป็นการไปเที่ยวดำน้ำที่เกาะ Horseshoe แล้วก็เกาะคอกคอมครับซึ่งเราต้องนั่งเรือจากท่าเรือศุลกากรที่ระนองไปที่เกาะครับก็เป็น one day trip ครับทุกคนก็สามารถจองเรือจอง ผ่านเว็บไซต์ได้ครับซึ่งลิงก์ต่างๆผมก็อยู่ในที่ช่อง YouTube แล้วครับ
ฮิปโป ตอนฮิปโปก็ ฮิปโป say hello
การมาแช่น้ำที่นี่ก็เหมือนคล้ายๆกับเป็น Family Day นะ
ทุกคน
<chuckles> นี่ครับใช้เวลาว่างครอบครัวมานั่งเล่นนั่งปิกนิกแคมปิ้งกันตอนเย็นดีครับ ผมว่าบรรยากาศอย่างนี้ในกรุงเทพมหานครหรือว่าในเมืองใหญ่ค่อนข้างจะหายากนะครับที่แบบว่าเรามีธรรมชาติให้มาได้สัมผัสนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่นี่ครับที่ระนองนี่ครับ
น้ำแร่รักษาวาริน
โอเคนะครับเดี๋ยวคงต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่านานแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวไปแช่น้ำออนเซ็นของบ่อรักษาวารินก่อนนะครับทุกคนก็ วันนี้วันหยุดนะครับทุกคนวันจักรีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็รักษาตัวเองแล้วก็อย่าพยายามออกแดดครับดื่มน้ำเยอะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน
รักษาวารินครับเป็นบ่อน้ำ ธรรมชาติแรกที่ไม่มี ทุกคนสามารถที่จะ ลงมาแช่ได้นะครับ